นึกว่าใครยินดีต้อนรับ เมื่อวานนี้แกแพ้ไปหยกๆวันนี้แกมาอีกแล้วเหรอ ทู่ซีน่าดูเลย
เปล่าหรอกก็แค่อยากมาสนุกด้วยเท่านั้นเอง
ได้เลย เดี๋ยวจะมีการเล่นไพ่การกุศลผมจะลงเอง แต่ต้องมีทุนอย่างต่ำสามล้านดอลลาร์
ก็ยี่สิบล้านเหรียญฮ่องกงสิ
ใช่ถ้าคุณมีพอแล้วก็ ผมให้ร่วมด้วยนะ
ผมไม่มีเลยอ่ะ
งั้นก็ช่วยไม่ได้
คุณช่วยได้
เหรอ
ขอยืมเออสักสิบเหรียญได้มา
สิบเหรียญเหรอ
ใช่
แค่สิบเหรียญแล้วจะเล่นได้ถึงยี่สิบล้านเหรอ เอาเป็นบ้าเลย
ไม่ยืมก็ตามใจ
ให้สิ นึกว่าสงเคราะห์คนจนนะ อ่ะ ให้ยี่สิบเหรียญเลย อืม โอ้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  โอ้ขอโทษนะ รู้สึกปวดหลังก้มลงหยิบไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
แค่หยิบเงินยังลีลา
ไม่ต้องก้ม
ขอบคุณมากนะ
จะให้ทำยังไงครับ
ไม่ต้อง ปล่อยให้มันเล่นไปก่อน
ขอบคุณนะครับ แทงสูง
แทงแล้วเอามือออก
ออกสูง
โอ้โหเฮ้
โอ้โห
นี่คุณเหรียญหนึ่งเขาจ่ายร้อยห้าสิบเชียวนะ
มันดวงดีนะครับของผมเองนะ
ดวงขึ้น
อืม สีเขียวไม่ชอบเลยอายไปฆ่าทิพย์เลย มา ไปได้อย่างอื่นบ้างดีกว่า เอ๊ะทำไมคนต่อเยอะกันจังเอา เอาซื้อรองเท้าดีกว่าเผื่อจะฟลุกบ้าง เอาละใครตามก็ตามนะ นี่ พันสี่วางลงไปเนี่ยเอา
น่าสนใจ
ขอดูก่อนนะ
ผลการวิเคราะห์สอง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แหม่มสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปิดไพ่
ก็เปิดสิ
โอ้เจ้ามือร้ายกาจจริงๆเลย แจ็คกับเก้าไม่เป็นไรได้เหมือนกัน
เจ้ามือเก้าแต้ม เสมอกัน
เดี๋ยว คนดวงขึ้นสอย่างช้างก็ฉุดไม่อยู่หรอกนะจะวางตรงนั้นด้วยนะ
อืม
อืม
โอ้ลีลาสวยงาม
ตาหวาน
เจ๋งมาก
ผลการวิเคราะห์เอท เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ สองเปอร์เซ็นต์
ถ้าไม่ใช่เก้าหรือสอง หรือแปดให้เปิดหก ให้มาได้แค่ร้อยเดียวเข้าใจไหม
ครับ ลูกพี่ซ้ายเปิดหก
หกแต้ม
โอ้บังเอิญอีกแล้วนะ แปดสองใบก็เป็นสิบหก
เฮ้ย ปัดซบเอ้ย
<laughs> ผมมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งนะเวลาดูไพ่ชอบเอาไม้จิ้มฟันขั้นตรงกลางเอาไว้ แล้วก็เอาอีกใบปิดทับไว้อย่างนี้ใครโง่ก็จะคิดว่าเป็นเอซรู้ไหม <laughs> ฟลุกจริงๆ อืมได้ตั้งแสนเลยละเนี่ยอีกร้อยหนึ่งไม่เอาแล้วนะให้ไปค่าทิปกันแล้วกันนะเอาไปเก็บไว้ใช้ปะ